แถลงการชมรมอะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่ เรื่อง ก่อตั้งชมรมอะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่อย่างเป็นทางการ ตามที่คณะบุคคลซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกอะโวคาโด ในพื้นที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อจัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุน การปลูกอะโวคาโด ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ พัฒนาปรับปรุงพันธุ์ให้ได้มาตรฐาน ที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาด รวมถึงขอความร่วมมือและการสนับสนุนจากภาครัฐ และภาคเอกชน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ทั้งนี้ชมรมจะมีการคัดเลือกคณะกรรมการขึ้นมาบริหารชมรม โดยเลือกจากสมาชิกชมรมที่มีจิตอาสามาช่วยกันพัฒนาวงการอะโวคาโด ทั้งการปลูก การปรับปรุงสายพันธุ์ การตลาดอย่างครบวงจร และเพื่อให้การดำเนินการทางกิจกรรมของชมรมอะโวคาโดดำเนินไปอย่างมีระบบและมีแบบแผน คณะกรรมการจึงได้กำหนดวัตถุประสงค์ในการดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. เพื่อรวมกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกอะโวคาโด 2. เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทั้งกลุ่มอะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่และกลุ่มภูมิภาคต่างๆ 3. เพื่อสร้างศักยภาพการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 4. เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงความคิดสร้างสรรค์และการพัฒนาด้านเทคโนโลยีการปลูกอะโวคาโด 5. เพื่อเป็นตัวแทนประสานกับภาครัฐและองค์กรเอกชนต่างๆ 6. เพื่อเป็นอำนาจต่อรองทั้งการขายและการซื้อ 7. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล การผลิตทั้งทางด้านผลิตผลและผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด 8. เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้ได้มาตรฐานเกษตรที่ดีเหมาะสมวงเล็บ GAP 9. เพื่อสร้างชื่อเสียงอะโวคาโดของอำเภอปากช่องให้เป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งในและต่างประเทศ 10. เพื่อทำกิจกรรมเพื่อชุมชนเพื่อสังคมในเทศกาลต่างๆ 11. สร้างการเรียนรู้ด้านธุรกิจอะโวคาโดอย่างมีจุดหมาย 12. พัฒนาทักษะสมาชิกเข้าสู่ความรู้ทางวิชาการเทคโนโลยี นวัตกรรมต่างๆ เพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็งสามารถพึ่งพาตัวเองได้แบบยั่งยืน 13. ชมรมเป็นองค์กรทำประโยชน์ให้กลุ่มสมาชิกอะโวคาโดโดยมิหวังผลกำไร มีฐานะเป็นคณะบุคคลมิใช่นิติบุคคล บัดนี้ได้เวลาอันเป็นปฐมฤกษ์ อันเป็นมงคลจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า ชมรมอะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่ได้ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 1 ตุลาคม 2565 คณะผู้ก่อตั้งชมรมอะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่
อะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่ ชัยโย
ข้างแล้วนะคะเอาพันด้านข้างนะคะ